แอร์ ภัณฑิลาพูดแล้ว นิว เบสาเตรียมเลิกจริงไหม สรุปแล้วเลิกกันจริงไหม สุดเพื่อนสนิทเพื่อนอย่างแอร์ ภัณฑิลา ก็ได้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่า อัพเรื่องพร้อมทุกๆวันก็ไม่ได้ พยายามโทรไปหาเพื่อนแล้วแต่ไม่รับสายโดยส่วนตัวแอร์ก็เชื่อว่าทั้งคู่ แค่งอนกันเท่านั้น ส่วนเรื่องของวาเลนไทน์นั้นของ นิว ก็ให้แฟนๆหนุ่ม เบสาเตรียมแอร์เป็นคนจัดให้เองที่ร้านเพราะ นิวสั่งทำพิเศษให้กับแฟนเขา